บางที
มันจะช็อตกู
อ่าปิดแล้วถูกแล้ว เหมือนไอ้หน่อยเนี่ยผมก็บอกแล้วหน่อย เข้าใจไหมหน่อยหน่อยก็น่าจะรู้เจ้าของใช่ไหม ว่าไอ้ไอ้ช่วงหนึ่งที่เราหยุดไปใช่ไหม อ่านั่นแหละคือพี่ไม่อยากจะพูดมากนะเข้าใจไหมแต่ สายตรงคือหน่อยต้องหาเจนะเข้าใจไหม เข้าใจไหม เพราะเจ้าของ ต้องรู้เจ้าของเลยว่าจะรู้นะเข้าใจไหม
อย่าเว้าพื้นหมู่เด้อ
ฮะ
นะ
ไลฟ์สดเว้าพื้นหมู่มีบันทึกเด้
ไม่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 ไลฟ์สดไม่ไม่มึงจะมาขายกูไม่ใช่นี่กูเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็น้องกูกูอ่านเป็นพี่เป็นน้องกูหมด
เออเออ เออ เขาเขาไล่สดเด้อ
ค่อยไล่อยู่เด้อ
เขาไล่สด
เอาตายแล้วกู
เขาไล่สดอยู่
ตายแล้วกูโอ้ย
เออแล้วค่อยไล่อยู่เด้อ
เออ พูดไป
ไม่ไงนี่ไหม
เอาเขาก็ไลฟ์สดอยู่
เป็นไร ก็บอกแล้วไง
เดี๋ยวปากออกเลย เพราะว่าจริงๆอ่ะอันนี้ อันนี้พี่อันนั้นน้องคือรักอ่ะคือจะบอกกันไงเข้าใจไหม คือจะคุยกัน ว่าไอ้น้อง แบบนี้แบบนี้นะอันนี้พี่แบบนี้แบบนี้นะเข้าใจไหม เพราะผมอยู่มาเข้าใจไหมหน่อยพวกเองมันอยู่มันไม่ต่างเนี่ยอยู่มายี่สิบ จะสามสิบปีแล้วเข้าใจไหม
เจ๊เขาสั่งมาแล้วเขาไม่ให้ใคร
เข้าใจไหม
รอเมื่อไหร่จะกลับไปนะนั้น
คนคนนี้อยู่
เจอหน้าเขาก็ถามเลย
คนคนนี้อยู่มาเกือบสามสิบปีนะเข้าใจไหม
หายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยก็มาเอารถนะ กิน ลูกน้องก็ซ่อมรถก็เมื่อไหร่จะกลับไปสักทีนึงเนี่ย
ไปดูไก่ลงกันได้หรือยัง
รถรออยู่
เอาอีกแล้ว ให้ไปดูไก่ไปดูยังไงที่วัดไปดูด้วย
มึงก็ไม่เอาซ่อมไปจิ้มเอา
มันย่างไก่ไงย่างไม่เป็น
ไม่ผมเอามีดจิ้มแล้ว ก็น่าจะได้อยู่ ยังไม่แน่ใจ
มันไม่สุกปะนั่นสิ
โอ้ยเรื่องอาราม
หมอ ไอ้มึงไลฟ์สดอยู่
อืม
กูเลยไม่กล้าพูดต่อเลยแม่
พูดเลย
แม่
ไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ เอาเวลา
อ๋ออะไรกูคุยแบบ
มันกำลังจะผ่านแล้ว
เหมือนหน่อยเหมือนเนี่ยนั่น
คนดูเยอะด้วย ยี่สิบเอ็ดคนแล้วเนี่ย
อะไรมึงจะบ้าเนี่ยมันมันแบบ
สักหน่อยก็
เอามากินเหล้ามากินเบียร์ดีกว่าอย่างเงี้ยนะ
ไลฟ์หนูดูทีละพันน่ะ เออ ไลฟ์หนูคนดูประมาณพันสองพันอ่ะ
คนดังนะเนี่ย
อ่า
นะ
ไม่ธรรมดา
คนดังนะเนี่ย
คนดัง
อืม
ใครดังไอ้กุ้งเนี่ยดัง
อืม
ตายเลยกู
ดังเนี่ย
ดังแบบอ่ะ
เพราะบางที
สวัสดีสามสิบห้าท่านนะคะ
บางทีอยากคุยกันยังหน่อยนะนะเนาะ
ไม่คุย
ไม่ใช่นั่นหน่อย
มาทาน
หนูไม่รู้หนูก็ไม่รู้
หม้อไฟกันค่ะ
คุยไงเขาไม่อยากไม่มาคุยเขามากินเหล้ากินเบียร์
นะ
โอ้เหลืองเหลืองไว้เลย
นั่นแหละก็ว่า
เหลืองก็มัง
มันมีถาดเอาถาด
เอาเขาถอดปลั๊กแล้วเอาถ่านใส่ ปลั๊กยังไม่เสียบ
อย่าเคาะอย่าเคาะ อย่าเคาะมันกันนี่ประเด็น สวัสดีสามสิบหกท่านนะคะ
มันกระเทือนเขา
วันนี้ เธอรู้ไหม รักสาวกู
ให้ แต่ย่าหน่อยนั่นแหละอยู่กับเจ้าได้ที่สภาพไม่ใช่ไม่ใช่หน่อยแล้วหลงหลงรักอีหยังถามจริง
เหมือนพ่อแม่
เขาหลงเขาไม่เคยเห็นกันตอนเมาเหรอ
เนี่ย
เขาหลงรักอะไรกันเหรอ
ตกลงรักคนที่หลัง
ไม่อยากให้ลูกป่วย
สภาพอย่างเงี้ยนะ หลงรักอะไรกันเหรอถามจริง
รักพ่อถ้ารักพ่ออะ ไหนเทใจ
ฟังเพลงกันค่ะ สวัสดีทั้งสี่สิบสองท่านนะคะ สวัสดีสี่สิบสองท่านค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาค่ะ ฉลองต้อนรับ
อะไร
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ
เขาบอกว่าถ่ายวิดีโอให้เขาหน่อย
เอ๊
เออ
เอามามามา
แล้วมันไม่เอาไก่ออกจากขวดอ่ะ
เขาก็จะโทรไง
เพื่อนเพื่อนค่ะ
เขาจะโทร
มาค่ะ
เอา มันอบไก่ยังไงวะมันยก
มามาแล้ว
มันสุกไปเนี่ย
กินไก่อบเบียร์กันนะคะ ว้าวมาเลยมาเลย
มันสุกไหมเนี่ยน้องรุ่นมันสุกไหมเนี่ย
ตั้งโชว์ไว้เงี้ย
มันสุกไหมเนี่ย
สวัสดีทั้งสามสิบแปดท่าน
แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ถูกแล้ว
น้องนุ่นขยับมาไปให้เขาด้วยดูกันด้วย
ไม่กล้าแตะเลย
เข้ามาดูเยอะเลยนะ
ใช่บอส
โอ้ยอย่างนี้ไม่ถูกจะไปอะไรเราจะไปกินอะไรมัน
หัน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 ทางออก
จะเอาให้แห้งแก๊กเลยเนี่ย
เออ
ไปไป
ว้าว
เอา
ปักปัก
มาค่ะเพื่อนๆ
ไก่ยืน
สวัสดีค่ะ สวัสดีห้าสิบสองท่านค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสองพันสองพันมึงก็ถ่ายรูปใส่เลยเนี่ย
สวัสดีห้าสิบสองท่านนะคะ
ไก่มึงแม่
มาทานไก่อบกันค่ะ ไก่อบนะคะเพื่อนๆ
เฮ้ย ลั่นล้างตะแกรงแล้วนะไปขึ้นแทนเลย
เดี๋ยวผมไปล้าง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูทางนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมไปล้าง
สาธุ
เดี๋ยวหนูชิมให้
ไง
ว้าว
ไม่ดึงออกเลยเอาไอ
เรื่องอะไร
เอาถาด
ไง
เดี๋ยวไปค่ะ
ถาดมาใส่ดึงออกมาไง
ดา ว อ๋อเรื่องเว้ยถ่ายทอด
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทั้งสี่สิบเก้าท่านค่ะ
ถ่าย ถ่ายทอดสดแล้วเว้ย
สี่สิบเก้าท่านนะคะ
ไอ
ทานไก่อบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ห้าสิบสี่ท่านแล้วค่ะ ห้าสิบสี่ท่านแล้ว
ร้อนไหมร้อน
ร้อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผ้าผ้า
แป๊บแป๊บ
ทานไก่อบกันนะคะ
เนี่ย เราไม่ได้ถ่ายเป็นเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตแบบเราเราไปวางตอนแรกไง ตอนแรกมันไปถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยวขวดออกแล้วก็เอาน้ำมันไว้เนี่ย
เอาขวดออกไปข้างนอก
อืม
มันจะหยดไหมน่ะ
เอาน้ำเอานี่ไงเอานี่รองไว้ เนี่ยเอาน้ำมันไว้
อ่าอ่าว้าวว้าวว้าว
เนี่ยน้ำ มันไม่มีน้ำได้ยังไง
เอา
มันมันดูสามารถ
นะ
น้ำใส่ขวดมันมีได้ไง มึงเอาน้ำใส่ขวด
อ้าน้ำอยู่ในอันนั้นตอนตอนแรก ในกะละมังนี่มีน้ำนั่นน่ะ
แล้วน้ำจิ้มทำไหมเนี่ยมึงทำน้ำจิ้มไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ยมาจากไหน
ไอ้นี่นะไอ้นี่เข้าใจไอ้นี่น้ำซุป
มันจะหยด
น้ำไอ้นี่เป็นน้ำซุป น้ำซุปคือได้น้อยแท้
เอาตั้งไว้ตั้งไว้ ก็ได้แค่นี้แหละ
โอ้ย
เพราะว่าเอาแต่น้ำไม่นั่นมันเฉยๆเอาแต่น้ำไก่มัน
ให้มันเย็นก่อนก็ได้มั้งลูก
มัน
และน้ำจิ้มมึงอะทำไหมน้ำจิ้มสามรสอะ
ต้องเอาอะไรสับ
ฮะ
ต้องเอามีดสับ
เอา ไหน แค่ไหนล่ะจริงจัง
ไอ้ซีฟู้ดนี่ผมก็ทำอยู่
นานา
เอ
นี่
ปล่อย้เลย
ย
กินก่อน
ชิมก่อนชิมก่อน
ขอบอกว่าไล่สดข่อยบ่ลบเด้อ
ไม่ใช่ลูกสาวกูไม่ยอมเออ
ข่อยบ่ลบเด้อผู้ใดล่ะจะเผยเสียลายเด้อ
ไม่ลูกเอาเป็นคาราโอเกะพ่อไหนได้ไหมเป็นคาราโอเกะไหม
สวัสดีนะคะสวัสดีทั้งสามสิบ
เอาซ่อมดิ
เป็นคาราโอเกะไหม
สามท่านตอนนี้นะคะ มาทานไก่อบกันค่ะ
แต่แม่จะเป็นไก่เหนียวอยู่นะ
เนี่ย เนี่ย
ก็ไก่เหนียวไก่ไข่ทำมันอ่ะ
มันไม่ยอมเปิดคาราโอเกะให้นะ
อันนี้ก็ไม่ลงแต่มันจะหนักกว่ากัน
ว่าละ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลากโมกแล้วมีดใส่กัน
มันไม่เข้า
ไม่เข้าอ่ะ อืมเอาอะไรมาถูๆ
นี่แหละมัน
มันก็อย่างนี้นะ
คาราโอเกะไหมลูก
เออกดลงไปข้างล่างกดให้สุดข้างล่าง
สวัสดีสี่สิบสี่ท่านค่ะสวัสดีสี่สิบสี่ท่านนะคะ
สิเนี่ย
เขาก็จะสา
อย่าร้องคาราโอเกะเดี๋ยวเนี่ย
เออสั่น
ลูกไม่ยอมเปิดคาราโอเกะให้ร้องเลยนะ
มองหายเมาเนี่ยอายไปแล้ว
ไปรับมีดได้มันคมเนี่ยเลย
เอา
อาย
เห็นไหม
ไม่กล้าใกล้มิดเลย
อายไปทั้งประเทศเลยทีนี้
หายเมา หายเมาแล้วรู้สึกว่า
ข่อยบ่ลบเด้อข่อยขอบอกข่อยบ่ลบเด้ออะไรอ่ะ
อย่ารำคาญกันเลยนะ
มันไม่เป็นอะไรหรอก
ตัดอย่างนั้นก็
เธอจ๋
ค่ะไม่กัน
ไม่เข้าเลยนี่
ไม่
า
มัน
มันไม่คมเลย
นี่
ไปเอามีดเอา
ตัดตรงนี้ก็ไม่ตัด
เพราะว่าไอ้
เอานี่แหละขาก่อน
ไอ้นี่ไม่เหมือน
นะ
อ่า ได้ค่ะแล้วหนึ่งอัน
นะ
มันเหนียวมือไหม
ไม่มืออาชีพเลย
อ่ะคนสวยกินโชว์หน่อยสิ คนสวยกินโชว์หน่อยสิอร่อยไหม
กินมันหนังจีนแล้วจับ
จับแง่นเลยสิคนสวย
จับโชว์เลย
ขาหักเลย
เฮ้ยบัดนี้เฮ็ดจังมารับมีด
โอ้ยจะโดนมือ
รับไกลๆมันไม่ใช่เรื่อง
เนี่ย
มันจะโดน
เล่นนะ
โอ้ย
มือโอ้ย
ไม่ใช่ของเล่น
มันจะโดนมือกันก็เป็นเรื่อง
เนี่ย
ไม่เผา
อย่ารำคาญกันเลย
มันตายแล้วเนี่ย เอาไปเก็บแล้วค่อยมาทำ
ของมีคมอย่าไปเล่น
เออเอาไปวางได้แล้วได้แล้วดังนั้นอันไหนก็ได้กว่า
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเก็บได้
ไม่
ไป ไปเอาไปเก็บเอา
อย่าไปเล่น
หนักวืดอีก
ไม่เอา
เวลาเมาว่าห้ามเล่น
มันแป๊บได้นะมันจะ
ผู้ใดว่าเล่นมาเนี่ยคือเอามาตัดขาไก่นะ
แล้วมันแล้วมันจะแป๊บใส่มือแล้ว
ร้อนร้อนใช่ไหม ให้มันหายร้อนก่อนก็ได้
หนังมันแห้งอ่ะมันแบบ
มันเหนียวอะ
เออ
เอาไปอย่างนี้นะไก่สายสามพันห้า
โอเคใช้ได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่ไก่ตลาดเมื่อไหร่แล้วมันไก่สายสามพันมันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแม่ กิน
ไม่หลงไม่หลงโซเล
แล้วไอ้มีดอ่ะ
เดี๋ยวคุณจะไปร้องเพลงต่อคุณแม่
ตัดดิ ไม่งั้นก็ไปสับมา
งั้นเราเอาเขียงมา
เอาเขียงมาสับนะสับไปเลยไป
โอ้ยเดี๋ยวไปจับนู่นเดี๋ยวไปจับนู่นก็ได้เลาะทีละหน่อย
ไปสับมาเลยไป
เลาะทีละหน่อยกัน
เออ
ไม่ใช่มืออาชีพปะเนี่ย
เออน่ะอย่างนั้นเลยอร่อย ดึงเหมือนหนังจีนน่ะ
สู้เขานะนะ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เลย
น่าจะดึงไม่ออก
มันมันเหนียวไก่สายสัมพันธ์อ่ะสายไอ้นั่นอ่ะมันมันติดไก่ไทยด้วย เออ
ทานไก่กันนะคะทุกคน
ตายไข่
ขอบคุณทั้งห้าสิบท่านนะคะขอบคุณทั้งห้าสิบท่านที่เข้ามานะคะ
เอาเตามาใกล้ๆไหมล่ะ ลงเตามานี่ไหมล่ะ
โอ้โห
ตาด้วยกับเพื่อนเหรอ
มันฉับดีนะ
แบบนั้น
ฮะ
มันฉับดี
เอาค่อยๆระอุไปเรื่อย
น้ำหยด น้ำหยด
เราไม่ได้เร่งมันนะ
อ๋อที่กูเปียกไปไหนแล้วเมื่อกี้
หืม
ขอสักแผ่นเถอะ มือเลอะ
อยู่ไหนวะ
ทางโน้นแหละ
ทิชชู่ใช่ไหม
ค่ะ ไป ขอ
มันก็เหมือนไก่บ้านนั่นแหละเพราะว่ามันสามสายพันธุ์
อ่ะ
ไม่
จริงด้วย
อร่อย กัดเลย
เอาเหล้าเอาเบียร์ ไม่เอาเรียน อ้าว เฮ้ยแต่มันก็แบบแบบมันสุกอยู่
มันเหนียว ไก่สายสัมพันธ์นะมัน มันก็เท่ากับไก่ไทยนี่นะ ไก่พวกเนี้ยมันบางทีมันไข่หมดแล้วไง พอมันไข่หมดแล้วว่ามันจะแก่พอแก่แล้วมันจะเหนียว กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรถ้ามันเหนียวสับๆแล้วก็ผัดเผ็ด ได้อีก
มันเหนียว
ไม่มันก็เหนียวอย่างนี้แหละ
ข้างหลังมันไม่ทำไมแล้วทำไงถึงมันจะกรอบอ่ะ ต้องเอาไว้นานกว่านี้ไหมคะ
เราไว้นานกว่านี้มันก็กรอบ
มันก็กรอบไปกรอบ ต้องเหมือนผัดเผ็ดแหละเอ๊ะต้องเหมือน
มันเพิ่งตัวแรกมันก็ยังไม่ค่อยนั่นไงเดี๋ยวไว้ตัวที่สองที่สามมันก็จะอร่อย
เดี๋ยวก็เข้ามา
ตัวแรกมันก็ยังไม่อร่อยหรอก
คนเข้ามาห้าสิบหกสิบเดี๋ยวก็มาใหม่
ตัวแรกมันยังไม่รู
ไลฟ์ที่
้จังหวะมันไง
ไลฟ์ที่แล้วคน
ว่าจะต้องทำไง
พันเอ็ดอะ ที่เขียนไลฟ์เฉย อาจีสวัสดีจ้าอาจี ไม่อาจีสวัสดีจ้า
อันนั้นมันก็ดับอยู่
ปีใหม่ฉลองปีใหม่กันอาจีแล้ว
น้ำเชื่อมมันเหลือไว้เหลือไว้
อันนี้จานที่วัดใช่ไหม
ทำไม
จานที่วัดใช่ไหม
ทำไม
ไม่ไม่มีจานเหรอ
ก็เนี่ยจานพี่
ใช่เหรอ
ก็เนี่ยจานพี่
เออจะแล้วไป ที่ว่ามันมีจาน
อันนี้เนี่ยจานพี่
โอเคจัดไป
มามามาฉลองกันแล้วส่งท้ายปีเก่าแล้ว
แต่อันนี้เหนียว อันนี้เหนียว
พี่พลอาจีสวัสดี
ยัง
อาจีทักทาย อากีบอกว่าสวัสดีค่ะ
เนี่ย สวัสดีครับ
เออ
มันก็เห็นหรอกมาเห็นลูกไปเนาะ มันก็จะเรียกสวัสดีครับ ไว้แค่ไหนอีก
แค่นั้นแหละเขาทักทายเนาะ
หมดแหละหมดหมดหมดรอบเลย
ปีใหม่นี้ขอให้ร่ำรวยๆนะครับสวัสดีครับออกเลยครับ
เออมันก็
นี่
หัวเราะ น่ารักจัง
เออน่ารักจัง
อากีบอกว่าน่ารักจัง
เพราะว่ามันจืดนะ
ฮะ
แต่หนังมันไม่จืด
จืด จืด
เออกินอันนั้น
อืม
ไม่น้ำจิ้มผมไม่ได้ใส่
น้ำซุปยิ่งจืด
ไม่มันแต่หนังมันไม่
แสดงนะเพื่อน
ไม่ น้ำจิ้มนี่เจ้าต้องเอาน้ำปลามาปรุงรสกันนะ
อย่าอย่าอย่าแต่งอย่าแต่งไม่ได้ทำอะไรอย่าแต่ง
แสดงทำไม่ถูก
เธอที่ถ้าทำเป็นแล้วไม่ทำเหรอเอาเอาอย่างอันนี้มันแหลก
พอกินแล้วรู้เลย
แต่มันบ่แหลกย่าเราละ
พอกินแล้วก็รู้เลยว่า มันจืด
แซ่บ
บอสต้องกิน
ก็ไม่ได้
แต่ไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ไอ้ใส่ไม่ดี
น่ะไม่ออกอากาศด้วย
จริงๆน้ำมันต้องกลมกล่อมสด
ทำเป็นแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
เออเออ
เพราะเขา
ก็เขา เพราะเขาเพราะเจ้าขี้เกียจ เจ้าก็เลยให้คนอื่นเขาทำ
มันไม่ใช่นี่ก็ทำมาจิ้มน้ำจิ้มมันก็พอดีเลยนะ
อร่อยแล้ว เดี๋ยวว่าให้มันแกะหนัง
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
อย่างนี้เนี่ยอร่อยเอาถ้ากินง่ายมันก็ไม่อร่อย
เนี่ยอร่อยอย่างเงี้ยอร่อย
เอาก็
จะไปคุยกับที่หลังไม่ต้องมากินกับแกเด้
ถ้ากินง่าย
ไปไปขึ้นห้างไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอร่อยเลย
อแกกินคนเดียว ทำกินอยู่บ้านใครเขาจะไปขึ้นห้าง
อย่าทะเลาะกัน
ห้างมันก็ไม่มีไก่ไก่ประจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊ปว่าเอามาจากร้านไหนแก๊ปบอกเอาไปคืนเล่น
อืม
ห้างก็ไม่มีไก่นี้ขายหรอก
ไอ้หน่อยไอ้หน่อยไอ้หน่อยไอ้อาจารย์หน่อยกูแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนเขาเข้ามาดูเขาตกใจบ้านนี้เขาทำอะไรกันเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ
คุยกันค่ะคุยกันคุยกันอยู่แหละ
เขาคุยกันค่ะ
คุย คุยคุยกันเรื่องไก่นี่แหละครับ
อย่าตกใจนะคะบ้านนี้ก็คุยกัน
อัน คนนั้นก็ว่าอร่อยคนนี้ก็ว่าไม่อร่อย เลยสรุปแล้วก็
กินชาบูก็ได้นะ
เออ
ก็ต้องกินเหมือนเก่านั่นแหละ
กินชาบูก็ได้
โอ้ย
อะไร
นะมึงทำอะไรนั่นน่ะ
สับไก่ให้
ฮะ
สับไก่
กับไก่อะไรไก่เนี่ย
ไก่นี่แหละ
อืม
มันเป็นอะไร
เอามันไก่เหนียวเลยเนี่ย
นั่นพวกเคิร์นน่ะนั่นไหนว่าไอ้วะไอ้วัดเจอพวกเคิร์นไปซื้อไก่มาทีไรอ่ะไม่น้ำเราไม่ใส่เลย
ใครก็คนไปซื้อไก่อุ้มไปซื้อไก่
อ๋อน้ำมันซื้อ
อ๋อกินไก่อบกินชาบูจ้าอากิ มามา กินชาบูแล้วก็ไก่อบค่ะกันแล้วกันกำลังโสกัน
มาแล้วค่ะ ใครพูดเสียงดังไม่ต้องกินนะคะ
เอา
ไก่ย่างไม่จริงนะคะ
น่าน
โอ้โหนี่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 อ๋อ
มามาค่ะมามามากิมาเร็วน่ากินมากเลย
เอ
บังเอิญ้ไก่
ย
อันนี้ราดไหม
ไอถึง
มีดนี่ไม่คมเลยอ่ะสับไม่ไม่ชัด
อ่า
ก็พ่อไม่ทำ
เอาอีกแล้ว
เนี่ย
มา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 กินด้วยกัน
บ้านบ้านบ้านนี้ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรอะ
ไม่หมายถึงไหม
ถึงอยู่ถึงอยู่
สับแบบ
บ้านไม่เขาเรียกว่าบ้านนี้ไอ้ อะไร
ไม่ต้องอะไรนะ
บ้าน บ้านพ่อห้างมันบ่มีมีดไอ้มันเลยบ่คมเนี่ยเข้าใจไหม
โอ้ยมันก็ไม่คมล่ะบ้านคนขี้เกียจ
ก็ห่างกับบะคม
เที่ยวนายอยู่ไหน
แก้วนาอยู่ไหนอีกแล้วเอา
เนี่ยสองแก้วเนี้ยมันไม่รู้แก้วไหนแล้วน่ะ
เอา
เออ
อันนี้นะ
ฮะ
น่าจะเป็นอันนั้นน่ะ
อันนี้
เอาผู้ใหญ่ชวนมาไหม
ตำจอกตำจอก
ไม่รู้
ทำจออีกแล้ว
มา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 
เนี่ยตามมาแล้วตามแล้ว
แม่เราเริ่มเหลืออีกเยอะไม่ใช่เหรอเราเหลือไอ้
เว้ยนี่
ซี่โครงซี่โครงหมูเนี่ย
เออกำลังแบบว่าจะทำ
เออเหลือซี่โครงหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำ
เหลือหมูย่
ไม่แล้ว
ๆสักเที่ยงคืนก่อนค่อยย่างเนอะ
าง
ไม่แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆนี่นะเดี๋ยวไม่มีคนย่างแล้วมันจะเมาหมดนะ
กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเมากันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเมานอนหลับก่อน
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างเองวันนี้ผมรับรับเป็นพวกกุ๊ก
อ่า ใช่เหรอ
นะ มึง
ใช่
มึงล้างแล้วก็เอาไปย่างเลย
มึงเป็นพ่อกรุ๊กอ่ะกูให้มึงไปพันหนึ่งมึงต้องเคลียร์กูครึ่งหนึ่งนะ
ไม่เกี่ยวนั่นไม่เกี่ยว
อ่า ไม่เกี่ยวได้ไง
เกี่ยวได้ไงท่านหนึ่งก็พี่บอกให้ซื้อเหล้ามาเลยนะผมก็ผมก็ซื้อมาแล้วนะ
คนละ เดี๋ยวจริงเนาะ คนละครึ่งนี่แหละ
หนังยังฉีกไม่ขาดเลย
หน่อยคิด
น้ำมันเหนียว แต่ตัวเนื้อไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
อันหน่อยอันหน่อยว่าหนังยังคิดว่า
ไม่
ตอนแรกไม่รู้ว่าต้องซื้อไก่แบบไหน
ไม่รู้ในขณะนี้ก็ไปซื้อไก่ตลาดนะจริงๆว่า จริงๆอาจจะเอาไก่ข้างบ้านเนี่ยสามสี่ตัวนั่นนะเนี่ยเข้าใจปะ
กินไม่ได้เหนียวยิบหาย
ฮะ
เหนียว
แต่ว่าอย่างนี้เหนียวแต่อย่างนี้ยังเหนียวเลย
อาขนาดนี้ยังว่าเหนียวแล้วอัน แล้วไปเอาข้างบ้านเนี่ยไม่มาข้างบ้านมันไปเจอตัวสาวก็แซ่บนะ
มาถ้าพูดถึงถ้าเอาข้างบ้านเนี่ยเขาไม่ฆ่าไงก็เลย
ไอ้น้องนุ่นบอกว่าแม่กล้า
พอปีใหม่ทีมันก็จะหาอะไรมาฆ่าเลย
นี่ก็เออก็เลย
ให้มันน้อยๆหน่อย
ก็เข้าใจอยู่มีจ๋า
เข้าใจอยู่
โอ้โห
พี่วัด ได้ยินเขาว่าเมียจ๋าใช่ไหมโอ้โหมึง เออ
สุดยอดหน่อยหน่อย
ไม่อยากทำว่ามันมองปีก่อนมันก็หมูสองตัวเนาะมันก็
หมูสองตัวมึงมึงไม่เคยทำ ปกติแท็กกี้กับไอ้นั่นน่ะทำเมื่อกี้เขา
เอาก็ใช่อยู่
พ่อโทรหาลุงกี้กันนั้นนั่น
น้ำของ
โทรศัพท์ผมไปไว้แต่
มามา
ใครเนี่ยเอาไปเก็บ
แต่เนื้อมันนุ่มอยู่แต่หนังมัน
กินนั่นได้
เนื้อมันนุ่มอยู่
ทำไมไม่หรอก
เนื้อมันอันนี้อยู่
เนื้อมันนุ่มอยู่
อันที่มันมีเนื้อ
ไม่ไม่ไม่กินนี่
กินล่าง อืม
เดี๋ยวจะกินนี่
ไม่
กินยากเหรอ
น่ากลัวเสื้อมันเลอะ
เอามีดไหม
ไม่ไม่
มันเจาะหนังไม่ผ่าน
น่าเอากระเป๋าปิด
อืม
มันเอา
เอาโทรโทรศัพท์หายไปแต่ละเนี่ย
กลัวกระเด็นใส่
โอ้ดีใจนะมันคนมีฟัน
กูเมาเหล้าแล้วโทรศัพท์กูหายไปใส่เสียไป
ก็เดินไปไหนมาล่ะ
พ่อก็อยู่นี่ไปบ้านลุงหนุ่มนะ
เอาเดียว
โอ้ยอยู่นี่แหละ
อันนั้นน่ะไม่ใช่ของพ่อมัน
เขาวางไว้นี่
นี้
โอ้
นะ
นี่
เอาน้ำจิ้ม
ไม่โทรศัพท์ไหม
ก็โทรศัพท์มันเละ
เอานี่โทรศัพท์อะไรนี่
ที่หมดเนี่ย
บอกว่าอยู่นี่อยู่นี่ยัง
บางครั้งก็สับสน
ใครจะโทรหา
ไม่ใช่ไอ้
เขาเปิดดูไม่ได้หรอกของเจ้ามันมียังบักซิปชั่นนู่น
สิบชั้น บางกลาดี
โอ้ไปคนละเรื่องแล้ว
อ๋อ
ขวดหนึ่ง
หัวใจ เหยียบหา
เอาเอา เอาจานมาลองไหมกินกับเขาไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอามันมีที่วางอ่ะ
ตัวเจ้าอ่ะกิน กินแล้วแล้วตัวเจ้าน่ะ
เนาะโอเคเนาะ คุยกันดีๆ
ไม่
จะได้กินกับพงกับแก้ม
ซึมเศร้าอยู่นานวัน
แต่กินไม่เป็นหรอกแกกินแต่ข้าว
จะได้จะได้อยู่ถึง อ่าเที่ยงคืน
ปาก ใจและกาย
แต่ผมไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกผมร่างกายแข็งแรงหมื่นหมื่นปี
อ๋อกูบอกแข็งแรงอย่างนี้นะไง
ผมบอกแข็งแรง
ไม่ใช่ กูไม่แข็งไม่แรงเหรอ
อ่ะก็แข็งแรงอยู่
มึงมาดูถูกกูได้ไง
ไม่ได้ดูถูกเองกินไปกินมาไปนอนแองแมงกินไปกินมาไปนอนอองแมง่
อยู่อยู ก็หาย
ทำอาการให้ก็รู้แล้ว
เขา
ไม่รู้ไหมว่า พ่อหดพ่อนั่งหดหัวที่สุดแล้วตอน
ว่า
เขาอยู่กันปกติว่าเขาดูดูดูเขาดูดูกันแล้วเขากินเขาอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยคุยกันปกติอันนี้มาตะโกนคุยกับคนอื่นเขาทำไมมันก็นั่งใกล้แล้ว
พ่อพ่อพ่อ
ไหนไหมเนี่ย
พ่ออยากร้องเพลงให้ทะลุมิติไง
อ่ะ
ไม่ต้องใช้ไมค์ก็พอ
อ้วนกินเยอะๆนะ
อยากทะลุมิติไง
เดี๋ยวปีใหม่นี้เดี๋ยวจะพาไปลดน้ำหนัก
แต่ บางอย่างกระตุ้นเตือน
ไปนั่งร้องอยู่หน้า
ไง
ไปนั่งร้องอยู่หลังบ้านไปได้ยินหมดแล้ว
เอาอีกนะไปร้องหลังบ้าน
โอ้เต็มเต็มเลยนะขอไลฟ์สดนะ
หนาวพัดผ่าน
เออพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าอ่ะอายเขาไม่รู้นะ
ผู้เดียวก็พอ
เขาบอกกูลงกูไม่ลงนะ
เออพรุ่งนี้เช้าอายเขานะ
ไปอายเขาทำไม
นั่นไง
ใคร
อัน
เขาตั้งกล้อง
เอาไลฟ์สด
โอ้ย
ถ้าไปไกลเลย
ไอ้ โอ้ย
ไปยังไหนแล้ว
อย่างนี้มันต้องล่าง
บ้านมันโมเมนต์ไปสามวันห้าวันแล้วพี่
พันกว่าคนแหละ
ทั่วประเทศ
ทั่วโลกเพราะว่าไลฟ์ YouTube
ตายแล้ว
ทั่วโลก
กู
มีผู้ติดตามหนึ่งหมื่นคนอ่ะ
ขายหน้า
รู้แหละ
เนี่ย
ขายหน้าขายตาไหม
อ่ะ
เนี่ยชนชน วันนี้เมา
ฮะผู้ติดตามหนึ่ง
ขอโทษเลยครับเมา
พี่พี่ลองคิดดูว่าผู้ติดตามมันหนึ่งหมื่นคน
ป้า
แป๊บเดียวหมื่นคน
มึงเอา มึงเอามุกกูไปเล่นเนี่ยเนี่ยตายแล้วกูป้าเขาดูอีหลีนี่
เขาก็บอกอยู่ว่าไลฟ์สด
ไม่ เขาไม่คิดหรอกว่าชนิดเป็นลูกป้าพญานี่ก็ได้เมียเป็นสาวแท้อย่างนี้สิเขาก็คิดไว้นั่นนี่เขาป้า
กูลบกล่องไหม
ไปไปโอ้ย
กูลบกล่องไหนก็ลบนี่ไหนก็มาหมดมึงลบลบลบกล้องที่ไหนมึงตั้งกล้องมาใส่กูแม่ง
ไป
ไปยังไหนแล้วไม่ต้องมาหลบแล้วเขาบอกตั้งนานแล้ว
เต็มเต็มอยู่
แต่เพียงบางเยียโอ้บแมนลองพิษแล้ว
นี่นะ
ก็พอ
มีมีแต่เนื้อ
อ่าลุงใหม่ลุงใหม่
เฮ้ยก็หยิบให้บ้างอ่ะอยู่ทางไกล
บางเยีย กูไม่รู้ว่ามึงไปถ่ายทอดไอ้กุ้งมึงอย่าทำนะมึงอย่าหาทำแบบนี้ มันไม่ดีนะ
เขาถ่ายตั้งแต่เอาไก่มา
ไม่มันไม่ใช่มันไม่ดีนะ เวลาไม่ได้ฟ้องร้องกันว่ามัน
ตัวเองอะทำไม่ดีเอง
อะไร
อะไรกระเด็นหมดแล้วจากหัวจัง
เอาน้ำลายกระเด็นอีกแล้วโอ้โหมึง
เพื่อนๆคะ เกรงใจเพื่อนๆค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ กลัว กลัวเพื่อนๆจะสติแตกก่อน คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ
ขอโทษแทนพ่อ ขอโทษแทนพ่อหนูด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอเทขอโทษแทนพี่อ้ายด้วยนะคะ
ขอโทษแทนพ่อหนูด้วยนะคะ